คุณผู้ชมครับ คุณเจี๊ยบโสภินภา นักแสดงที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานับ10 ปี ล่าสุดครับ เธอมานั่งแท่นเป็นผู้จัดละครแบบเต็มตัวครั้งแรกในละครเรื่องฝันเฟื่อง ที่ในละครเรื่องนี้ครับ เธอขอดูแลรายละเอียดทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง และในวัน fitting เสื้อผ้า เธอถึงขั้นเปิดบ้านพักส่วนตัว ให้ทุกคนได้มาทำงานกัน ตอนนั้นยังไม่พอครับ เธอยังเลี้ยงดูปูเสื่อนักแสดงและทีมงานทุกคนเป็นอย่างดีอีกด้วย บรรยากาศในวันนั้นจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปนอกรอบกันเลยครับ
ที่สองเหรอ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโสภินภาชุ่มพานีนะคะ วันนี้เป็นการ fitting ละครที่เจี๊ยบเป็นผู้จัดเรื่องแรกนะคะ เรื่องฝันเฟื่องค่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ มัดไหมผม
คือตอนนี้ที่พี่ทำไว้แบบว่าเดี๋ยวลองปล่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองรวบไปทีละ
เดี๋ยวลองรวบแล้ว
ครับผมหนึ่งสองสาม
ถ้าใครบอกว่าทำให้หล่อบอกเป็นพี่ทำนะนี่พี่เรื่องนี้เองเลยนะ
ครับผม ไปหลังที่ครับ โอเค
ความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง
ได้
เดี๋ยวถ่าย สองคนใส่แว่นลูก เอาเมื่อกี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาเมื่อกี้ไปก่อนนะ
เพราะเป็นละครเรื่องแรกที่มานั่งแท่นผู้จัดคุณเจี๊ยบโสภินภาจึงขอดูแลในทุกขั้นตอน โดยยอมเปิดบ้านพักส่วนตัวให้ใช้เป็นสถานที่ในการ fitting เสื้อผ้าละครเรื่องฝันเฟื่องแถมยังจัดข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงบรรดานักแสดงกันเต็มที่ เรียกว่าบรรยากาศเหมือนมาปาร์ตี้กันเลยแหละครับ
ถ้าเกิดอ้วนกันมาเนี่ยโทษพี่เจี๊ยบเลยนะ
อยากให้ทุกคนมีความสุขแต่ถ้าอ้วนขึ้นมาไม่เกี่ยวกับพี่นะ
เลย อร่อยอร่อยอร่อย
จริงๆที่เลือกบ้านของตัวเองเป็นสถานที่ fitting ก็คือหนึ่งสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ตอนที่พักก็ได้นอนไปนั่งเล่นกันคุยกันเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากจะ fitting ในบ้านแล้วเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็จะมี เอาน้องๆออกไปถ่ายรูปแบบ candid สวยๆพระเอกนางเอกทุกๆคนเดินไปเดินมาจีบกันไปจีบกันมาซึ่งถ้าไปที่สตูดิโอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะทำสองอย่าง two in one ได้ทุกอย่างแล้วก็ให้ทุกคนรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ฝันเฟื่องเป็นละครแนว romantic comedy ที่ว่าด้วยเรื่องราวความวุ่นวายของเจ้านายลูกน้องสองบ้าน ที่ต้องปลอมตัวสลับกันไปมา เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้ฐานะที่แท้จริงของตน และในวัน fitting เสื้อผ้านี้จึงต้องใช้เสื้อผ้าในการหา character มากมายหลายแบบครับ ซึ่งคุณเจี๊ยบโสภินภาก็ขอลงมาดูด้วยตัวเองทุกชุดครับ เพื่อความเนี้ยบของละครจนเหล่านักแสดงถึงขั้นเอ่ยปากชมกันเลยนะครับ
เนี่เสื้อเชิ้ตไม่ได้เป็นหนัง มันร้อนไหมเนี่ย
ร้อนครับ
เรื่องเสื้อผ้าทุกอย่างองค์ประกอบคือพี่เจี๊ยบลงมาดูเองเลยค่ะ คือเป็นคนที่เนียบมากจริง
ใช่คือเขาพยายามจะถามว่า เอ้ย เราใส่อะไรยังไง คือพยายามโทร มาคุยกันเองเลยอย่างเงี้ย
ชุดของมนทิราเนี่ย ก็ได้อภินันทนาการนะคะ จากบอสใหญ่ของเรานะคะ ขึ้นไปหยิบให้จากห้องเฮ้ยจริงๆห้องนอนเขาเองนะคะ เพื่อที่จะให้จุ๋ยใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจี๊ยบก็เอาของตัวเองมาเลยนะคะ ก็ได้เหมือนแสดงความเป็นตัวตนของพี่เจี๊ยบด้วยนะคะแล้วก็เรื่องชุดเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยพี่เจี๊ยบเขาจัดเต็มอยู่แล้วค่ะ
เจี๊ยบจัดเต็มมากๆนะคะกับละครเรื่องนี้แล้วก็ทุกๆเรื่องที่จะทำแน่นอนค่ะฝากละครเรื่องฝันเฟื่องด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ครับผม1 2 3ครับไป
มองหันมองกล้องมาแล้ว happy ending เจี๊ยบไหวมาหน่อย
ติดตามชมความสนุกของละครเรื่องฝันเฟื่องที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำและจะออกอากาศให้ได้ชมกันทางททบ 5 อย่างแน่นอนครับ